สวัสดีท่านผู้ชมเว็บไซต์ Thaimobilecenter ทุกท่านครับสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เรานำมา Review ให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ก็ได้แก่ OPPO Finder ซึ่งถือว่าเป็นสมาร์ทโฟน Dual Core รุ่นที่ 2 ต่อจาก OPPO Find 3 ซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างงดงาม โดย OPPO Finder นั้นมีคุณสมบัติพื้นฐานที่ใกล้เคียงกับ OPPO Find 3 แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่าก็คงจะหนีพ้นในเรื่องของความบางเฉียบเพียง 6.65 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าบางที่สุดในโลก ใช้หน้าจอแบบ Super AMOLED ที่ประสิทธิภาพดีกว่าเดิม และยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 4.0 อีกด้วยครับ รูปลักษณ์ภายนอกของ OPPO Finder นั้นดูดีมากๆครับ ออกไปในแนวเรียบหรู มีความโค้งมนกำลังดี วัสดุที่ใช้นั้นมีคุณภาพสูง ชิ้นงานมีความละเอียดประณีต ที่สำคัญคือบางเฉียบสุดๆเพียง 6.65 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งณเวลานี้ถือว่าบางที่สุดในโลก ส่วนฝาที่ด้านหลังนั้นจะเป็นโลหะ แต่ไม่สามารถเปิดออกมาได้ ดูแน่นหนาแข็งแรงมากเป็นพิเศษ น้ำหนักตัวนั้นจะอยู่ที่ 125 กรัม ส่วนการจับถือก็รู้สึกกระชับมือดีครับ ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องจะประกอบไปด้วย เลนส์กล้องความละเอียด 1.3 ล้านพิกเซล ลำโพงหูฟังสำหรับการสนทนา เซ็นเซอร์ตรวจจับต่างๆ ซึ่งน่าจะถูกติดตั้งเอาไว้ในบริเวณนี้ หน้าจอแบบ Super AMOLED Capacitive Touchscreen ขนาด 4.27 นิ้ว ความละเอียด 800 x 480 พิกเซล พร้อมกระจกหน้าจอแบบ Gorilla Glass ซึ่งมีความทนทานสูง ส่วนปุ่มสัมผัสที่ด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยปุ่มตั้งค่า ปุ่ม Home และปุ่มย้อนกลับ ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องจะมีช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งมีฝาปิดเอาไว้อย่างแน่นหนา เมื่อแกะออกมาก็จะพบกับช่องใส่ซิมการ์ดด้านใน โดยซิมการ์ดที่สามารถใช้งานได้กับ OPPO Finder นั้นต้องเป็นซิมการ์ดแบบไมโครซิมเท่านั้น ดังที่เห็นอยู่นี้ และถัดมาที่ด้านล่างจะเป็นขั้วสำหรับการเชื่อมต่อกับแท่นวาง ซึ่งรองรับการชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายด้วยครับ ที่ด้านขวาของตัวเครื่องจะมีเพียงปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง ซึ่งเป็นโลหะทั้งปุ่มกดและกรอบด้านข้างเลยทีเดียว ที่ด้านบนของตัวเครื่องจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องหรือล็อกหน้าจอ และช่องไมโคร USB ซึ่งมีฝาปิดเอาไว้อย่างแน่นหนาเช่นเดียวกัน ที่ด้านล่างของตัวเครื่องจะมีเพียงรูไมโครโฟนสำหรับการสนทนาหรือบันทึกเสียง ที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีเลนส์กล้องดิจิตอลความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซึ่งตัวเลนส์จะนูนขึ้นมาพอสมควร โดยจะมาพร้อมไฟแฟลช LED แบบคู่ในตัว และที่ใกล้ๆกันนั้นก็จะเป็นไมโครโฟนตัวที่ 2สำหรับการตัดเสียงรบกวน ส่วนฝาหลังนั้นจะเป็นโลหะผิวด้าน และที่ด้านล่างก็จะมีลำโพงเสียงภายนอก ซึ่งคุณภาพเสียงถือว่าดีเลยทีเดียว การปลดล็อกหน้าจอแบบมาตรฐานก็จะเป็นดังนี้ครับ โดยหน้าจอ lock screen นั้นจะมีการแจ้งสถานะต่างๆด้วย เช่นสายที่ไม่ได้รับ ข้อความที่ยังไม่ได้เปิดอ่าน ซึ่งไอคอนของโทรศัพท์ และข้อความนั้นก็จะมีการแสดงจำนวนเป็นตัวเลขที่มุมบนขวาให้เห็นอีกด้วย และเมื่อกดเข้าไปดู ก็จะพบกับรายละเอียดของสายที่ไม่ได้รับ นอกจากจะล็อกหน้าจอด้วยการกดปุ่มที่ด้านบนของตัวเครื่องได้แล้ว ก็ยังมี shortcut สำหรับการล็อกหน้าจอมาให้ใช้งานโดยเฉพาะอีกด้วย ซึ่งเป็นการถนอมปุ่มกดไปในตัว User Interface ของ OPPO Finder ก็จะเป็นดังที่เห็นนี้ การเลื่อนหน้า Home Screen นั้นมีความลื่นไหลไม่แพ้ OPPO Find 3 เลยทีเดียว และ widget ต่างๆก็มีความสวยงาม และมีลูกเล่นที่น่าสนใจ เช่น widget เครื่องเล่นเพลง เวลากดเล่น widget ก็จะขยายออกด้านข้างดังที่เห็นนี้ สามารถสไลด์เลื่อนเพื่อเปลี่ยนเพลงได้ทันที เมื่อกดเข้าไปก็จะเป็นตัวโปรแกรมหลัก widget รายชื่อก็สามารถกำหนดรายชื่อโทรด่วนได้มากมาย โปรแกรมตรวจสอบสภาพอากาศมีการแสดงผลภาพเคลื่อนไหวที่สวยงาม สามารถเพิ่มรายการได้หลายเมืองหลายจังหวัด และตัววิดเจ็ตเองก็มีความสวยงามด้วยเช่นกัน สามารถตรวจสอบรายการอีเมลล่าสุดด้วยวิดเจ็ตอีเมลได้ทันที ที่แถบด้านบนจะแสดงระดับสัญญาณ ชื่อเครือข่าย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โลโก้เครือข่าย เวลา และปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ และหากเลื่อนลงมาก็จะพบกับ shortcut ต่างๆ สำหรับการเปิดปิดหรือตั้งค่าการทำงานพื้นฐาน โดยสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขรายการของ shortcut ได้ตามใจชอบ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆ บนหน้า Home Screen เมื่อรวบนิ้วเข้าหากันก็จะเป็นหน้า Home Screen ทั้งหมดอย่างย่อ ซึ่งสามารถย้ายตำแหน่งได้อย่างอิสระ สามารถเพิ่มหน้า Home Screen ได้ และสามารถลบหน้า Home Screen ได้เช่นกัน ในเครื่อง OPPO Finder นั้นมีภาพพื้นหลังมาให้เลือกใช้งานอยู่มากมายหลากสไตล์ มีเครื่องมือสำหรับเลือกส่วนของรูปที่ต้องการ หรือเปลี่ยนเป็นแนวตั้งก็สามารถทำได้ และหากในเครื่องยังไม่ถูกใจ ก็ยังสามารถเข้าไปดาวน์โหลดภาพพื้นหลังเพิ่มเติมได้อีกมากมาย นอกจากภาพพื้นหลังแล้วในเครื่องก็ยังมีธีมให้เลือกใช้หลากหลายรูปแบบ สามารถกดเข้าไปดูตัวอย่างก่อนได้ และแน่นอนว่า สามารถเข้าไปค้นหาและดาวน์โหลดธีมเพิ่มเติมได้อีกเช่นกัน มีทั้งธีมยอดนิยมและธีมใหม่ล่าสุด เมื่อกดปุ่มตั้งค่าก็จะมีเมนูย่อยคือการเพิ่ม การแจ้งเตือน ภาพพื้นหลัง การค้นหา การตั้งค่า และการตั้งค่าหน้าจอ โดยการเพิ่มนั้นก็จะประกอบไปด้วยการเพิ่มวิดเจ็ต ซึ่งมีให้เลือกใช้อยู่พอสมควร การเพิ่ม shortcut การกำหนดภาพพื้นหลัง โดยมีทั้งภาพพื้นหลังแบบปกติ และภาพพื้นหลังแบบเคลื่อนไหว หรือ Live Wallpaper และสามารถเพิ่มโฟลเดอร์ได้ สามารถเข้าถึงเมนูเหล่านี้ด้วยการกดค้างที่หน้าจอได้เช่นกัน เมื่อกดค้างที่ปุ่ม Home ก็จะเห็นรายการของแอปพลิเคชันที่เปิดใช้งานล่าสุด สามารถลบออกได้ด้วยการลากไปด้านซ้าย หรือลากไปด้านขวา การกดหมายเลขโทรออกก็ทำได้ผ่านทาง Virtual Keypad อย่างที่คุ้นเคยกันดี หน้าเมนูหลักก็จะเหมือนกันกับ OPPO Find 3 เช่นกัน และปุ่มข้อความก็ทำให้เข้าถึงการรับส่งข้อความได้อย่างรวดเร็ว สำหรับการสนทนานั้น OPPO Finder จะมีฟังก์ชันสำหรับการบันทึกเสียงระหว่างการสนทนามาให้ในตัว